มีคลิปเสียงตอนที่คุณท่านทำร้ายคุณโซหลุดออกมาครับ ตอนนี้เป็นข่าวอยู่ครับ
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ผมเป็นคนอัดเสียงไว้เองครับ
ฉันคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนซิดนีย์กระโดดระเบียง ฉันเลยตัดสินใจว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ถ้าเด็กอยู่ในสภาวะเสี่ยง เราใช้พรบคุ้มครองเด็กช่วยพวกเขาได้นะคะ แค่แยกเขาออกมาจากพ่อแม่ชั่วคราว
นี่เป็นความผิดของแก แค่ลูกก็ยังดูแลไม่ได้
ถ้าคุณแม่โทษหนูว่าทำไมเลี้ยงลูกไม่ได้ คุณแม่ก็ถามตัวเองด้วย ว่าคุณแม่เลี้ยงหนูมายังไง หนูถึงได้เป็นคนแบบนี้
ถ้าหยุดบ้าเมื่อไหร่ ก็ไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ก่อนที่ฉันจะเฉดหัวออกจากบ้าน
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.